สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟน badminton อินโดนีเซียกันนะครับ หลังจากที่วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์เอาชนะโจนาธานคริสตี้ชายเดี่ยวมือ 8 ของโลกจากอินโดนีเซียไป 2-0 เกม ในรอบ 16 คู่สุดท้าย ด้วยสกอร์ 22-20 และ 21-19 ทำให้วิว กุลวุฒิผ่านเข้ารอบ 8 คู่สุดท้าย ในรายการ badminton yonex Genwa German Open 2022 ที่เป็นรายการ World Tour Super 300 ครับ โดยในรอบ 8 คนสุดท้ายนั้น กุลวุฒิ วิทิตศานต์ก็จะเจอกับเคนตะนิชิโมโตะจากญี่ปุ่นนะครับ ที่ในรอบแรกนั้นปราบมือหนึ่งของโลกอย่างเคนโตะโมโมตะมาได้ครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟน badminton อินโดนีเซียกันครับว่าหลังจบเกมระหว่างกุลวุฒิและโจนาธานพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ความคิดเห็นของแฟน badminton อินโดนีเซียคนแรกนะครับ ที่มาคอมเมนต์ว่าเกมนี้เล่นได้ดีในเกมแรก ฉันขอชื่นชมแม้ว่าจะแพ้ แต่ในเกมที่ 2 นั้นมันใช่โจโจ้คนเดียวกันหรือไม่ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ไม่เบื่อที่จะแพ้บ้างหรอ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ครั้งสุดท้ายที่เขาได้แชมป์มันคือเมื่อไหร่หรอ รู้สึกเหมือนว่ามันจะนานมามากแล้ว ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาคอมเมนต์ไว้ว่า จากการสังเกตของฉันอินโดนีเซียนั้นไม่มีพัฒนาการอะไรเพิ่มขึ้นมากเลย ในประเภทชายเดี่ยว แตกต่างจากประเทศอื่นๆที่พัฒนานักกีฬาขึ้นมาได้อย่างน่ากลัว หรืออินโดนีเซียจะหลุดท็อปต้นๆของโลกในเร็วๆนี้ ถ้ายังเล่นอยู่แบบนี้ และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาบอกว่ากุลวุฒิเล่นค่อนข้างละเอียดมากๆในเกมที่ 2 ทำไมถึงปล่อยคะแนนห่างมากขนาดนี้ ผู้เล่นอินโดมักจะมีปัญหาในเรื่องของความขยัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันเสียดายท้ายเกมแรกมากๆ อุตส่าห์ทำได้ 5 แต้มติดต่อกัน แต่ก็แพ้ไป กุลวุฒิเป็นชายเดี่ยวที่แข็งแรงเอาเรื่องนะ ถ้าเขามีประสบการณ์สูงกว่านี้ เขาจะถูกจัดอยู่ในท็อป 10 อย่างแน่นอน ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ แพ้ให้กับกุลวุฒิอีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันต้องปิดคอมพิวเตอร์ของฉันแล้วเข้าห้องนอนทันที ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า ตอนนี้จะคาดหวังประเภทชายเดี่ยวได้อยู่อีกไหม ทั้งกินติ้งและโจโจ้ต่างก็ดูเหมือนว่าจะมาถึงทางตันแล้ว เขาทั้งสองมักจะแพ้ให้กับดาวรุ่งทั้งหลาย และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาคอมเมนต์ไว้ว่า เป็นมือวางของรายการแต่ก็ไม่ได้การันตีแต่อย่างใด ขอให้โชคดีในรายการหน้านะ ความคิดเห็นคนต่อมานะครับบอกว่า กุลวุฒิมีเทคนิคการเล่นที่ดีถ้าเขาพัฒนาความแม่นยำได้แล้วก็เขาสามารถเอาชนะใครก็ได้ขอแสดงความยินดีด้วย ความคิดเห็นคนต่อมาครับ กินติ้งแพ้กับดาวรุ่งของอินเดียส่วนโจโจ้นั้นแพ้ให้กับดาวรุ่งของประเทศไทยฮ่าฮ่าฮ่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้โค้ชควรพิจารณาตัวเองจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ อินโดนีเซียยังคงอยู่ที่เดิมตอนนี้ประเทศไทยนั้นพัฒนาประเภทชายเดี่ยวคู่ผสมและหญิงเดี่ยวมาได้เป็นอย่างดีเลย วันหนึ่งเราอาจจะต้องจ้างโค้ชจากประเทศไทยมาก็ได้นะ และความคิดเห็นของคนถัดมานะครับมาบอกว่ามันอาจจะเป็นเพียงการเตรียมความพร้อมสำหรับรายการถัดไปฉันแค่คิดในแง่บวกเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฟอร์มการเล่นแบบนี้คงจะได้กลับบ้านมือเปล่าอย่างแน่นอนฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ กุลวุฒิเขาคืออดีตแชมป์โลกเยาวชนถึง3สมัยนะแน่นอนว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นฝึกหัด ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า โอเคเราควรไปโฟกัสต่อใน All England หวังว่าจะทำได้ดีกว่านี้นะเพราะแฟนๆอินโดนีเซียนั้นมีความคาดหวังกับพวกคุณ ความคิดเห็นต่อมาครับสงสัยโจโจ้คงเหนื่อยเพราะตารางแข่งขันแน่นความคิดเห็นต่อมานะครับในเกมที่2มาเป็นการเล่นที่ไร้สปิริตสิ้นดีน่าผิดหวังจริงๆและก็ได้มีคนมาตอบกลับว่า ใช่แล้วเขาเล่นเหมือนไม่ใช่นักกีฬาทีมชาติเลย ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องปั้นดาวรุ่งใหม่แล้วสินะก่อนที่จะสายเกินไปสถานการณ์ตอนนี้มันดูไม่ดีเลย ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับชายเดี่ยวของอินโดนีเซียแพ้ด้วยช่วงคะแนนที่ห่างมากๆโดยเฉพาะกินติ้ง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ถ้านักกีฬาคนไหนไม่พร้อมก็ไม่ควรส่งไปนะมันเสียโอกาสต่อนักกีฬาคนอื่นๆความคิดเห็นต่อมานะครับจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้โดยมาคอมเมนต์ไว้ว่า ผลงานก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นฉันรู้สึกผิดหวังกับตัวนักกีฬาและโค้ช และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟน badminton ชาวอินโดนีเซียเล็กๆน้อยๆนะครับที่ได้นำมาฝากกันเอาไว้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ